หนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นหนี้สาธารณะเขาเพิ่มตามอะไรตามเงินกู้ผมถามว่าไอ้ห้าแสนล้านเนี่ยมันกู้ทีเดียวหรือเปล่าทยอยกู้ใช่ไหมดอกเบี้ยมันก็ขึ้นตามนั้นใช่ไหมวงเงินมันก็ขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมมีกฎหมายทุกตัวผมก็ไม่โง่กู้มันถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่มันผิดกฎหมายหรอกผมก็ไม่โง่กู้มันถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่มันผิดกฎหมายหรอกผมก็ไม่โง่กู้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่มันผิดกฎหมายหรอก ผมเอาข้อเท็จจริงมาสู้ท่านผมไม่ได้เอาเรื่องโกหกบิดเบือนมาสู้ท่านผมพูดไม่ได้ผมเป็นคนหนึ่งที่ผมถวายสัตย์ปฏิญาณมาแล้วว่าผมจะเป็นคนที่ไม่พูดโกหกเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นั่นคือผมรัฐบาลไม่ได้ทำอะไรด้วยความไม่ละเอียดรอบคอบประชุมไม่รู้กี่ประชุมคณะทำงานไม่รู้กี่คณะทำงานพอประชุมทบทวนท่านก็บอกช้าไม่ทบทวนท่านก็บอกทุจริตไปว่ากันในกระบวนการยุติธรรมนะครับผมยืนยัน นะ ก็โชคดีที่ในสภาได้คุ้มครองเอกสิทธิ์คุ้มครองถ้าพูดข้างนอกก็มีปัญหาเหมือนกันแหละ นะไอ้พวกชอบพูดข้างนอกแล้ว